คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนสร้างเกม Roblox แนว Tower Defense กันต่อตอนที่ 2 ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 เนี่ยก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันด้วยนะครับ จะได้เข้าใจการเขียนโค้ดแบบลึกซึ้งเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นเรามา recap กันสักหน่อยดีกว่า ว่าในคลิปแรกเราได้ทำระบบอะไรกันไปแล้วบ้าง ก็เริ่มจากการหาโมเดลตัวละครที่จะให้เป็น monster มา แล้วก็สร้าง map ทางเดินที่มี part วางเรียงกันเป็นเส้นทางเดินแบบนี้ รวมถึงทำการเขียนโค้ดให้ monster สามารถเกิดขึ้นมาได้ โดยใช้คำสั่ง for loop เป็นจำนวน 10 รอบ เพื่อสั่งให้ monster มันเกิดทั้งหมด 10 ตัว จากนั้นก็สั่งให้ monster มันจะเดินตามเส้นทาง โดยใช้คำสั่ง monster module move ที่เราได้สร้างไว้ในไฟล์ monster module ซึ่งวิธีการทำระบบเดินเนี่ยก็จะทำการวน loop part ต่างๆทั้งหมดในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า waypoints แล้วสั่งให้ monster มันเดินไปยังตำแหน่งของ part ทีละ part เรียงลำดับไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ part แรกจนถึง part สุดท้าย แล้วพอเดินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะทำลายตัว monster นั้นทิ้ง โดยใช้ฟังก์ชัน destroy นั่นเอง และทั้งหมดนี่ก็คือระบบทั้งหมดที่เราได้สร้างกันไปในตอนที่ 1 ส่วนในคลิปสอนสร้างเกม Roblox Tower Defense ตอนที่ 2 นี้เราก็จะมาสร้างกันต่อ โดยจะมีทั้งหมด 5 เรื่อง เริ่มที่เรื่องแรก refactor การ refactor ในความหมายของโปรแกรมเมอร์เนี่ยคือการปรับปรุงโค้ดให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น อ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถต่อเติมแก้ไขได้ง่ายขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาที่ในอนาคตเรากลับมาอ่านโค้ดของตัวเอง แล้วเกิดคำถามในหัวว่านี่มันโค้ดอีหยังวะ อย่างที่เราจะทำการ refactor กัน ก็คือเราจะมาปรับโค้ดส่วนของการทำให้ monster เกิดให้แยกออกมาเป็นฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาเลย โค้ดจะได้มีความเป็นระเบียบมากขึ้น โดยให้เพื่อนๆไปที่ monster module จากนั้นทำการสร้างฟังก์ชันใหม่ โดยการเขียนว่าฟังก์ชันตามด้วยชื่อฟังก์ชันว่า monster.spawn วงเล็บแล้วใส่ตัวแปร name มาไว้ เพื่อเวลาที่เราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ย เราจะสามารถส่งชื่อ monster เข้ามาได้ด้วย ว่าอยากจะ spawn monster ชื่อว่าอะไร จากนั้นก็ไปก๊อปโค้ดที่เราเคยเขียนไว้ในไฟล์ main script ทั้งหมด 7 บรรทัดนี้ แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาวางในฟังก์ชันใหม่แทน ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมี error อยู่ 2 จุดที่มีเส้นสีแดงขีดเส้นใต้อยู่แบบนี้ ตัวแรกเนี่ยคือ server storage เพราะว่ามันหาตัวแปรนี้ไม่เจอ ก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่ไฟล์ main script แล้วก็ copy บรรทัดที่เป็น local server storage ตรงนี้มา แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่ไฟล์ monster แล้วก็วางไปที่บรรทัดที่ 1 ได้เลย ทีนี้ error แรกก็จะหายไปละ ต่อมาอีก error หนึ่งก็คือ monster module อันนี้ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น monster.move เพื่อให้มันตรงกับชื่อฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างได้เลย จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อ monster ตรงนี้ให้เป็นตัวแปร name กลับมาที่ไฟล์ main script เราก็จะลบบรรทัดที่เป็นตัวแปร waypoint ออกไปเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เรียกใช้แล้ว และตรงด้านล่างเราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันที่ทำให้ monster มันเกิดขึ้นมา โดยการเขียนว่า monster module ตามชื่อตัวแปรด้านบน dot แล้วก็ฟังก์ชัน spawn เสร็จแล้วในวงเล็บเนี่ยก็ใส่เป็นชื่อ monster ตามที่อยู่ในโฟลเดอร์ monster ได้เลย อย่างของผมก็ตั้งชื่อว่า monster อยู่แล้ว ก็เลยเขียน monster ไปเลย แล้วก็กดปุ่ม play เพื่อทำการทดสอบกัน ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือ monster ควรจะเกิดปกติเหมือนก่อนจะ refactor เลยนะครับ เราก็จะได้เป็นโค้ดเวอร์ชันใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น เหมือนกับ iMyfone MagicMic เวอร์ชันใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่สวยงาม ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น และถ้าคุณยังไม่รู้จักแล้วก็ iMyfone MagicMic โปรแกรมที่จะช่วยแปลงเสียงของคุณให้เป็นเสียงอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยน
กล้วย กล้วยฉันอยู่ไหน
เสียงหลอนๆก็มีเพียบ
เสียงชักกี้ก็ได้
แม้แต่เสียงโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังมีอ่ะ
สวัสดีครับ ผมคีเดนทอมเอเชียนไทย
แถมยังสามารถใช้แปลงเสียงทั้งตอนพูดในเกมและใน Discord ได้ด้วยนะ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ อย่างถ้าจะใช้กับ Discord เนี่ย ก็แค่เข้าไปตั้งค่าไมโครโฟนให้เปลี่ยนเป็นของ Magic Mic จากนั้นก็เลือกเสียงที่ต้องการแปลงได้เลย
จะเอาเสียงผู้หญิงไปแกล้งเพื่อนก็ได้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจโปรแกรมแปลงเสียงดีๆแบบนี้แล้วก็กดโหลดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราเรียกใช้ฟังก์ชัน monster.spawn มันก็จะ spawn monster ออกมาเป็นจำนวน 10 ตัวตลอด ผมเลยจะเพิ่มตัวแปรอีกตัวหนึ่งในวงเล็บตรงนี้เป็น quantity หรือก็คือจำนวนของ monster ที่เราอยากจะให้มันเกิด จากนั้นตรง for i เท่ากับ 1 จนถึง 10 เนี่ยเราก็เปลี่ยนเลข 10 ให้เป็นตัวแปร quantity แค่นั้นเอง แล้วก็มาที่ไฟล์ main script ตอนที่เราเรียกใช้ฟังก์ชัน .spawn เนี่ยนอกจากจะมีชื่อ monster แล้วเราก็ต้องเพิ่มอีกตัวแปรหนึ่งที่เป็น quantity หรือก็คือจำนวน monster ที่อยากให้เกิดด้วย เพื่อนๆก็กำหนดตัวเลขได้ตามใจชอบเลยจะเอาเป็นล้านตัวเลยก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาทำระบบที่ยากขึ้นละ นั่นก็คือ หัวข้อที่ 2 ระบบ wave เอ้ย ไม่ใช่ wave แบบนี้ อย่างที่เพื่อนๆ รู้กันดีว่าระบบ wave ในเกม Tower Defense เนี่ยก็คือการปล่อย monster ออกมาเป็นรอบๆ เช่น wave ที่ 1 จะมี monster เกิดมา 1 ตัว ผู้เล่นก็ต้องทำการกำจัด monster ให้หมดก่อน และ wave ที่ 2 ก็จะเริ่มต่อวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง wave สุดท้ายนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆ มาที่ไฟล์ main script เราจะทำระบบ wave โดยใช้คำสั่ง for แล้วก็กำหนดตัวแปร wave ให้เริ่มต้นที่ 1 ไปจนถึง 5 ไอ้ตรงเลข 5 เนี่ยก็คือจำนวน wave เพื่อนๆจะกำหนดเป็นเลขอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าอยากให้มีกี่ wave เลย แล้วก็เขียน do ตามด้วยกด enter จากนั้นก็ลากไอ้ฟังก์ชัน monster module spawn ย้ายเข้ามาใส่ใน for loop ตรงนี้แทน เพียงแค่นี้การทำงานของมัน มันก็จะทำการวน loop ทั้งหมด 5 wave แล้วในแต่ละ wave ก็จะมีการ spawn monster ออกมาทั้งหมด 3 ตัว ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพง่ายๆ ก็ใส่คำสั่ง wait 5 เข้าไป เพื่อให้เวลาที่จบ 1 wave แล้วเนี่ย ก็จะทำการรอก่อน 5 วินาที ถึงจะทำการเริ่ม spawn wave ต่อไป จากนั้นก็กดปุ่ม play run ดูเลย เพื่อนๆก็จะเห็นว่า monster มันจะเกิดออกมาเป็น wave แล้ว wave ละ 3 ตัว จากนั้นก็เว้น 5 วินาที wave ต่อไปถึงจะเริ่มออกมา วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ 5 wave ที่เรากำหนดไว้นั่นเอง แต่ว่าในเกมแนว Tower Defense เนี่ย ในแต่ละ wave มันก็จะมี monster ที่ออกมาแตกต่างกันไป ทั้งชนิดของ monster และจำนวนของ monster ที่ออกมาแต่ละ wave ด้วย ซึ่ง wave หลังๆ มันก็จะต้องยิ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆ จนผู้เล่นทนไม่ไหวแล้วเติม Robux ไงล่ะ วิธีทำเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง if ในการเช็คว่าตอนนี้ wave น้อยกว่า 5 หรือไม่ ถ้า wave น้อยกว่า 5 ก็จะทำการ spawn monster ออกมา 3 ตัว จากนั้นก่อนคำว่า end เนี่ย เราจะเขียนคำว่า else if wave เท่ากับเท่ากับ 5 หรือก็คือถ้าเป็น wave ที่ 5 เนี่ย จะให้มี monster เกิดออกมาเป็นยังไง ผมก็จะสั่งให้ wave ที่ 5 เนี่ยมี monster เกิด 5 ตัว ซึ่งมากกว่า 4 wave แรกนั่นเอง จากนั้นก็ลอง run ดูได้เลย จะเห็นว่า monster ใน wave แรกเนี่ยจะออกมาจำนวน 3 ตัว แต่พอรอไปสักพักจนกระทั่ง wave ที่ 5 เนี่ยจะมี monster ออกมาถึง 5 ตัวเลย ทีนี้เพื่อนๆ ก็สามารถกำหนดได้ตามใจชอบเลยครับ อย่างอันนี้ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือทำเป็นแบบ 10 wave ซึ่งผมก็สามารถเพิ่ม else if แล้วก็กำหนดเงื่อนไขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ อย่างอันนี้เนี่ยถ้า wave น้อยกว่า 5 จะมี monster เกิด 3 ตัว ถ้า wave เท่ากับ 5 จะมี monster เกิด 5 ตัว แต่ถ้าเป็น wave ที่6ถึง9เนี่ยจะมี monster เกิด 10 ตัว และสุดท้ายก็คือ wave ที่ 10 จะมี monster เกิดออกมา 5 ตัว อันนี้เพื่อนๆก็สามารถออกแบบตามความยากที่เพื่อนๆต้องการได้เลย แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกมแนว Tower Defense หลังจากที่เล่นจบ wave หนึ่งแล้ว wave ต่อไปเนี่ยจะไม่ได้ออกมาทันที แต่ว่าผู้เล่นจะต้องทำการฆ่า monster ให้หมดก่อน ถึงจะทำการเริ่ม wave ถัดไป วิธีทำเราจะใช้คำสั่ง repeat ซึ่งใช้ในการวน loop จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริง พอกด enter ปุ๊บก็จะมี until ขึ้นมา ตรงระหว่าง repeat กับ until เนี่ยเราจะสามารถใส่คำสั่งได้ว่าจะให้ทำอะไรไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้ผมก็จะใส่ wait 1เพื่อให้ทำการรอ 1 วินาที ส่วนตรงด้านหลัง until อันนี้เนี่ยจะเป็นเงื่อนไข ว่าจะทำการวนลูปรอ 1 วินาทีเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อไหร่ ซึ่งเราก็จะใช้เป็น #workspace.monster :get children เท่ากับเท่ากับ0 workspace.monster เนี่ยก็คือการเข้าถึงโฟลเดอร์ monster ที่อยู่ตรง workspace ซึ่งเราจะเอาไว้เก็บ monster เวลาที่ monster เกิดมานั่นเอง และตรง get children ก็คือเอาไว้เรียกพวกลูกๆ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ monster นั้น แล้วพอใส่ hashtag เข้าไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการนับจำนวนลูกๆทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ monster แทน พอรวมกันมันเลยจะหมายถึงเราจะทำการรอ 1 วิไปเรื่อยๆ จนกว่า monster ที่มีอยู่ใน workspace.monster เนี่ยมันจะมีจำนวนเหลือ0หรือก็คือ monster ตายหมดแล้วนั่นเอง ส่วน wait 5ตรงนี้ก็ลบทิ้งไปได้เลย เพียงแค่นี้ระบบ wave ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ต่อมาหัวข้อที่ 3 เพิ่มมอนสเตอร์ตัวใหม่ แน่นอนว่าเกมแนว Tower Defense เนี่ย ถ้ามีมอนสเตอร์เพียงแค่ชนิดเดียว มันก็คงจะน่าเบื่อไปหน่อย เราเลยจะมาเพิ่มมอนสเตอร์ตัวใหม่ในเกมกัน โดยให้เพื่อนๆ หาโมเดลตัวละครมอนสเตอร์มาเพิ่ม อย่างผมเนี่ยจะใช้เป็นโมเดลตัวละคร tvman ของฟรีจาก Toolbox เนี่ยแหละ ของฟรีใครๆก็ชอบ พอเลือกตัวละครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าถ้ามันมีไฟล์สคริปต์หรือว่ามีไฟล์ local script อยู่เนี่ยก็ให้ลบออกด้วยจะได้ไม่เกิดบั๊กนะครับจากนั้นก็ลากไฟล์ตัวละครเอาไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ monster ที่อยู่ใน server storage แบบนี้ให้มันอยู่ด้วยกันกับไฟล์ monster ตัวเก่าเลยแล้วก็มาที่ไฟล์ main script เราก็จะทำการ copy ฟังก์ชัน monster module spawn แล้วก็แปะไปภายใต้ if อันแรกสุดแล้วก็เปลี่ยนชื่อ monster ตรงนี้ให้เป็นตามชื่อไฟล์ monster ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาเลย อย่างของผมก็จะเป็น tvman แบบนี้เพียงแค่นี้เราก็จะได้ monster หลายชนิดแล้วล่ะแล้วเพื่อนๆก็ไปกำหนดใน wave อื่นๆได้ตามใจชอบเลย อย่างของผมอันนี้ใน wave ที่ 1-4 ก็จะมี monster skibidi เกิดมา 1 ตัว แล้วก็จะมี tvman เกิดเพิ่มมาอีก 1 ตัวด้วยนั่นเอง แล้วพอลองรันเกมดูเราก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนคอมเมนต์มากันว่าเวลาที่เราเดินชนมอนสเตอร์เนี่ยมันจะทำให้มอนสเตอร์กระเด็นออกนอกเส้นทางได้ เฮ้ยมาชนทำไมเนี่ย ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตัวมอนสเตอร์มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า collision ที่ทำให้สามารถชนกับสิ่งอื่นได้ ซึ่งตัวละครผู้เล่นเองก็มี collision เหมือนกันทำให้เวลาที่เดินชนกันปุ๊บมันก็เลยจะผลักกันไปมาแบบนี้ และถ้าเพื่อนๆอยากแก้ไขแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องที่ 4ทำให้มอนสเตอร์ไม่ชนกัน วิธีทำก็คือให้คลิกไปที่โมเดลด้านบน จากนั้นคลิกที่ collision group แล้วมันก็จะมีแถบใหม่เปิดขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้กดไปที่ add group เพื่อเพิ่มกลุ่ม collision ใหม่ขึ้นมา โดยเราจะเพิ่มทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือ monster พอพิมพ์เสร็จก็กดปุ่ม enter ได้เลย ต่อมากลุ่มที่ 2 ก็คือ player ที่จะเอาไว้ใช้กับผู้เล่น และกลุ่มสุดท้ายก็คือ tower ที่จะเอาไว้ใช้กับป้อมนั่นเอง เออ ไม่ใช่ป้อมนั้นนะ พอสร้าง 3 กลุ่มเสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ Monster เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันติ๊กถูกอยู่กับทุกกลุ่มเลย หมายความว่ากลุ่ม Monster เนี่ยมันสามารถเดินชนได้กับทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือว่าเป็น Tower ก็ตาม เพราะฉะนั้นเราจะเอาติ๊กตรง Monster Player แล้วก็ Tower ออก จากนั้นก็คลิกที่กลุ่ม Player ต่อ แล้วก็ติ๊ก 3 อันนั้นออกเหมือนเดิมเลย พอเสร็จแล้วก็มาที่กลุ่ม Tower แล้วก็ติ๊กออก 3 อันเหมือนกัน หลังจากกำหนดกลุ่มทั้ง 3 กลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาเขียนโค้ดกำหนดให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของ Monster ให้มันมี Collision Group เป็นกลุ่ม Monster ที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้นั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆ ไปที่ไฟล์ Module Monster จากนั้นที่ด้านบนให้กำหนดตัวแปรใหม่ด้วยคำสั่ง local ตามด้วยชื่อ physics service เท่ากับ game get service physics service แบบนี้เพื่อที่จะทำการเรียกใช้ physics service ของ Roblox นั่นเอง จากนั้นมาที่ฟังก์ชัน monster.spawn ตรงด้านบน coroutine.warp เนี่ยเราจะใช้คำสั่ง for เพื่อทำการวนลูปเอาชิ้นส่วนทุกส่วนของตัว monster มากำหนด collision group ให้เป็นกลุ่ม monster นั่นเอง เริ่มจาก for j ลูกน้ำ object in iPair new monster colon get descendant แล้วก็ลงท้ายด้วย do บรรทัดนี้เนี่ยหมายถึงมันจะทำการวนลูปทุกไฟล์ในตัว monster ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นหลานที่อยู่ภายใต้ไฟล์ลูกอีกทีหนึ่งก็ตาม แล้วมาเก็บไว้ที่ตัวแปร object ส่วนตัว j เนี่ยมันจะเป็น index หรือคือลำดับของ object ชิ้นนั้นว่าเป็นชิ้นที่ 1 2 3 4 เรียงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วภายใน for เราจะเพิ่มคำสั่ง if เข้าไป เพื่อเช็คว่า object colon is a base part or object colon is a mesh part ตรงนี้เนี่ยจะทำการเช็คว่าชิ้นส่วนนั้นเป็น part หรือว่าเป็นโมเดล mesh หรือไม่ ถ้าเป็นเนี่ยเราจะได้ทำการเซตกลุ่ม collision ให้กับมัน แต่ถ้าเกิดมันเป็นไฟล์อื่นๆ อย่างเช่นรูปภาพ หรือว่าเป็นไฟล์สคริปต์ต่างๆเนี่ย พวกนั้นจะไม่มี collision อยู่แล้ว เราเลยไม่จำเป็นต้องเซต collision group นั่นเอง แล้วด้านใน if เราก็จะใส่เป็น physics service colon set part collision group วงเล็บ object ลูกน้ำ แล้วก็ตามด้วยชื่อกลุ่ม monster ที่เราสร้างไว้ใน collision group เมื่อกี้ บรรทัดนี้เนี่ยมีความหมายคือจะทำการเซตให้ collision group ของชิ้นส่วนนั้นให้เป็นกลุ่ม monster ตามที่เราได้สร้างเอาไว้ แต่พอลอง test ดูก็จะเจอว่าเรายังสามารถเดินชนกับ monster ได้อยู่ แต่อย่าเพิ่งท้อใจไป
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ
นั่นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนด collision group ให้กับชิ้นส่วนต่างๆของตัว player เลย วิธีทำก็คือให้เพื่อนๆ ไปที่ server script service กดเพิ่มไฟล์ script ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า on player add เพราะว่าไฟล์นี้เนี่ยจะมีหน้าที่เอาไว้รัน เวลาที่ผู้เล่นเข้าเกมมานั่นเอง พอเปิดไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ ก็ลบไอ้คำสั่ง print นี่ออกไป เราจะเริ่มจากการเรียกใช้ service player ของ Roblox ก่อน โดยการสร้างตัวแปร local player แบบมี s เท่ากับ game get service player แล้วก็จะมีการใช้ Physics Service ในการ set collision group ด้วย โดยการกำหนดตัวแปร local physics service เท่ากับ game get service physics service แบบนี้ จากนั้นจะใช้คำสั่ง player player add เพื่อเอาไว้ดักจับว่าเวลาที่มีผู้เล่นใหม่เข้ามาในเกมเนี่ยจะทำอะไร โดยการใช้ colon connect วงเล็บ function แล้วก็วงเล็บเปิดปิด เสร็จแล้วก็กด enter ในวงเล็บหลังฟังก์ชันเนี่ยก็ให้ใส่ player แบบไม่มี s เข้าไป ซึ่งตัวแปรนี้มันจะเป็นตัวแทนของ player ที่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่นั่นเอง จากนั้นใช้คำสั่ง player character add colon connect วงเล็บเปิดฟังก์ชัน โดยในวงเล็บหลังฟังก์ชันก็จะใส่เป็นตัวแปร character อันนี้เนี่ยจะเอาไว้เช็คต่อว่าหลังจากที่ผู้เล่นเข้าเกมมาปุ๊บ พอโมเดลตัวละครของผู้เล่นโหลดเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะทำงานฟังก์ชันนี้ต่อ พอเสร็จแล้วให้ไปที่ไฟล์ monster เพื่อ copy 5 บรรทัดนี้ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็มาแปะในฟังก์ชัน character แบบนี้ พอแปะเสร็จปุ๊บ จะมีจุดให้เราแก้ทั้งหมด 2 จุด จุดแรกคือตัวแปร new monster ให้เปลี่ยนเป็น character แทน จุดที่ 2 คือตรง set part collision group เนี่ย เราไม่ได้จะเซตให้ player เป็นกลุ่ม monster แต่จะเซตให้เป็นกลุ่ม player ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น player พอลองรันเกมดูอีกรอบ ผู้เล่นก็จะไม่สามารถเดินชนกับ monster ได้แล้วล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่ผมจะสอนในคลิปสร้างเกมแนว Tower Defense ตอนที่ 2 นี้ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบ และอยากให้มีตอนต่อไป ก็ฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 2,000 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วย ว่าอยากให้ผมสอนทำระบบอะไรเพิ่มเติม หรือถ้าใครติดบั๊กหรือติดปัญหาอะไรเนี่ย ก็ลองเข้ามาที่ Discord ของ Meow Dev ได้นะครับ เพราะว่าในดิสนี้ก็มีเพื่อนๆที่เขียนโค้ด Roblox กันเก่งเยอะมากๆ เอาเป็นว่าก่อนจากกันไป ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครมาเป็นสมาชิกชาวเหมียวเลี้ยงแซลมอนให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามทั้งในแฟนเพจและ TikTok ของ Meow Dev ด้วยนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย